目を覚ますこの闇の中に弱さ捨てて立ち向かう。
เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่เราใน fight of characters นะครับ ตัวละครเบจิโต้นั่นเองนะ เชื่อ มันจะเป็นโมเดลเก่านะแอนิเมชันมันจะมีนิดเดียวนะครับก็เช่นเคยนะใครที่อยากจะเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ใต้คลิปนะครับ เอ้ยไม่ใช่ใต้คลิป <laughs> ไว้ในเพจนะครับขอหนึ่งร้อยห้าสิบไลค์นะทุกคน ผู้สามาดา โอเค เท่จังวะ อ่าหนึ่งศูนย์ ซูเปอร์เบจิโต้วะเนี่ย เบจิโต้บู ว้า แต่กันนะ โอ้โหไม่ถึง แต่ skill หนึ่ง skill หนึ่งทำมาดีมากเลยนะ skill หนึ่งทำมาโคตรดี กับ skill สอง เวลาตีก็มีเอฟเฟกต์ด้วย โอ้ เช็ดเค บิ๊กแบงแอคแท็ก บิ๊ก แบง แอคแท็ก มันแรงมากไหมวะ เพราะว่าน่าจะแรงมากนะเดี๋ยวลอง อัด เอ จี อัด เอ จี เยอะ เนี่ยอัดไปหมดละเงินสามพันตะเกีย เอ จี ได้เก้าสิบสาม เดี๋ยวมาดูกัน ตายปะ ไม่น่าตาย <laughs> มันน่าจะมีแบบเสียงระเบิดตู้มอะไรอย่างเงี้ยนะนะ ไม่มี มาแล้ว โอ้ ได้สามพันเลยนะ ทำไมเป็นได้แป๊บเดียวเอง เบจิโตบู เป็นได้แป๊บเดียวเองอะ เช็ดโคตร โอ้พอมาอย่างเงี้ยโคตรแรง อ๋อเป็นอะไรไม่รู้บวกหนึ่งร้อยนะครับน่าจะเป็น status อันนี้บวกอย่างละร้อยนะ แล้วก็อะไรไม่รู้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยวลองไปลองดูกัน โอ้ตีสเปซอ่ะเนี่ย โอ้ my god มัน very good มาก <laughs> โหเลือดเลือดเด้งอย่างเยอะ ปิคือแบง ไฟนะลือ คามิฮามิฮา จริงด้วยวะ <laughs> What the fuck What the fuck? ยกแมป ไอเซนนี่บอมทีเดียว บ้านหายเลย เป็นไงล่ะ เอ๊ะสูง skill ทีเดียวบ้านแตก โอ้ my god อย่างนี้เราถ้า ถ้าเราเอเอถ้าเรา status strength เยอะอย่างนี้นี่ มันคูณเออคูณ strength คูณ strength เดี๋ยวลองอัด strength เยอะ ไฟนะหรือ เดี๋ยวนะมีคน จอบักเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ไฟนะลือ ไฟนะลือคาไม่ฮาไม่ฮา skill ทีเดียวโลกแตก สุดยอดจริง เอ้ยเดี๋ยวเราต้องอัพ เอ จี หน่อยแล้วเนี่ย ตอนแรกผมก็นึกว่าตัวละครนี้เป็นตัว A เอ่อ เอ จี นะอัดสเต็งเออัด เอ จี ไปเฉยเลย มาดูเอากำปั้นดีกว่า เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ไฟนะลือคาวิฮาวิฮา ชอบชอบชอบเอาใหม่ ว้า สุดเจ ยังฟินเลย แบบทีเดียวจอบักเลย ไอเซน โอ้ไอเซนเริ่ม เริ่ม เริ่มเครื่องละ เดี๋ยวรอข้างหน้าเนี่ย แตกแน่นอนไอเซนซาสึเกะ เดี๋ยวจบเลยแล้วกัน ไม่รอไฟนอลแล้วเอ้ยรอดีกว่าไหนๆก็ขนาดนี้แล้ว เนาะ มัน มาอัสติง ปวง โอ้เกือบตายเซนซูเกะ โอเค เดี๋ยว หนึ่งร้อยห้าสิบ ไลค์นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในเพจนะครับ